สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูแนนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในหน่วยของการเรียนรู้ที่สองนะคะ เป็น เรื่องของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะอ่า ให้นักเรียนนะคะ เปิดในใบงานนะคะ ใบงานที่ สองจุดหนึ่ง ของเราเนาะ จะเป็นโครงสร้างของพืชเหมาะสมต่อการดำรงชีวิต แล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนดูศึกษาไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่าพืชชนิดแรกนะคะที่คุณครูแนนยกมานะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของผักตบชวาอ่ะนักเรียนหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วว่าผักตบชวาของเราอยู่ที่บริเวณไหนคะนักเรียนอ่าไหนลองทายดูซิ อ่าผักตบชวาของเรานะคะ จะขึ้นอยู่บริเวณแม่น้ำลำคลองเนาะเป็นพืชที่ขึ้นในน้ำได้มันจะลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการที่มันลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้นะคะ ก็เพราะว่าก้านของมันเนี่ยนะคะมีอากาศมีโพรงอากาศอยู่มากนะ อากาศก็สามารถเข้าไปได้ใช่ไหมแล้วก็มันจะสามารถลอยอยู่ในบริเวณผิวน้ำได้แล้วนะคะ แล้วก็ลำต้นของมันเนี่ยจะมีลักษณะเบาแล้วก็ลอยน้ำได้ดีอ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะอ่านี่รูปนี้นะ ดอกของมันนะคะก็จะเป็นดอกสีม่วงเนาะ แล้วก็มีใบลักษณะคล้ายๆกับใบใบไม้อื่นๆทั่วไปนะ แต่ว่าการที่มันจะลอยอยู่ในน้ำได้เหมือนอย่างที่คุณครูบอกเนาะ เพราะว่าก้านของมันนะคะจะจะพองออกแล้วก็มีภายในของมันเนี่ยก็จะมีโพรงอากาศอยู่มากนะ ให้นักเรียนนึกถึงฟองน้ำเนาะ เห็นไหมฟองน้ำก็จะมีรูรูรูเยอะใช่ไหมคะอ่ะในลักษณะเดียวกันของผักตบชวานั้นก็จะเป็นเหมือนกัน มันจะมีโพรงอากาศที่สามารถให้มีอากาศเข้าไปอยู่ได้เนาะ แล้วมันก็สามารถลอยอยู่ในน้ำได้อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเพิ่มเติมมานะ ในนอกเหนือจากใบงานของเราก็คือเป็นต้นกระบองเพชรเนาะ สิ่งที่นักเรียนอาจจะต้องรู้นะคะ ต้นกระบองเพชรเนี่ยมันจะขึ้นอยู่บริเวณทะเลทรายใช่ไหมคะ แถบแหล่งที่พบของมันจะขึ้นตามทะเลทรายอ่ะ ทีนี้ อ่านี่คุณครูยกตัวอย่างรูปมาให้นักเรียนดูนะคะ รูปของมันนี่อันนี้คือต้นต้นกระบองเพชรที่ว่าอยู่ในบริเวณแถบทะเลทรายจริงๆนะคะ นักเรียนเป็นมีต้นที่มีทำไมคะ มันจะมีลักษณะต้นที่ใหญ่ใช่ไหมอ่า ครั้งที่แล้วคุณครูเคยบอกแล้วว่า ใบไม้ทั่วไปใช่ไหมคะ จะเป็นใบไม้สีเขียวใช่ไหมลำต้นของมันก็จะเป็น ถ้าเป็นต้นปกติมันก็จะเป็นลำต้นมันจะมีสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เป็นเปลือกไม้เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ต้นกระบองเพชรของเราเนี่ยใบของมันจะมีลักษณะแตกต่างออกจาก พืชชนิดอื่นๆ ก็คือใบของมันนะคะ จะมีลักษณะเป็นแหลมๆใช่ไหมคะ นักเรียนแหลมๆเหมือนกับหนามใช่ไหมอ่ะการที่ใบของมันเนี่ยเปลี่ยนเป็นหนามเพื่ออะไร การที่ใบของกระบองเพชรของเราเนี่ยเปลี่ยนจากใบเป็นหนามเพื่อว่า มันจะลดการคายน้ำนะคะนักเรียนอ่ะ ต้นกระบองต้นกระบองเพชรเนี่ยมันอยู่แถบทะเลทรายใช่ไหมแถบทะเลทรายเนี่ยมีอากาศที่ร้อนมากดังนั้นการที่กระบองเพชรของเราธรรมชาติมันสร้างขึ้นมาเนาะทำให้ใบของกระบองเพชรเนี่ยเปลี่ยนเป็นหนามเพื่อที่มันจะเนี่ยเพื่อที่มันจะลดการคายน้ำในตัวของมันเองเนาะแล้วมีลำต้นที่หนาลำต้นของมันเนี่ยก็สามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ได้นะคะเอาไว้ใช้ยามจำเป็นเนาะอันนี้ก็คือรูปต้นกระบองเพชรนะอันนี้จะเป็นรูปที่ครูยกตัวอย่างมาก็คืออาจจะจะอยู่ในเอ่อเป็นเป็นทะเลทรายจำลองเนาะในอยู่ในประเทศไทยนะคะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะนักเรียนอ่า ต่อไป ต่อมานะคะก็คือจะเป็นต้นโกงกางใช่ไหมคะต้นโกงกางของเราจะพบบริเวณป่าชายเลนใช่ไหมคะนักเรียนป่าชายเลนของเราอ่า ในระนองก็มีใช่ไหม อ่ะลักษณะของต้นโกงกางนะคะนักเรียนเห็นไหมคะจากในรูปที่ครูยกตัวอย่างมาเนาะมันจะมีรากที่ว่าสูงใช่ไหมเพื่อค้ำจุนต้นนะคะไม่ให้โค่นล้มได้ง่ายนะคะในยามที่อ่ามีมีคลื่นซัดมาที่ชายฝั่ง แรงๆเนาะอ่านั่นแหละ ต้นป่ากงไอ้ต้นโกงกางของเราเนี่ยก็จะเป็นที่กำบังนะไม่ให้น้ำทะเลเนี่ยซัดเข้ามาตามตามที่อยู่อาศัยของคนเนาะ อ่าต่อมานะคะก็จะเป็นดอกบัวใช่ไหมคะบัวของเรา อ่าบัวของเรานะคะจะขึ้นได้ดีเนาะขึ้นได้ดีในในในดินเหนียวนะคะแล้วก็ลักษณะของมันนี่ก็จะขึ้นบริเวณน้ำเหมือนกันอ่ามันจะมันจะอยู่บริเวณน้ำเหมือนกันนะคะ อ่า ลักษณะของบัวนะคะก็จะเหมือนกันเลยคล้ายๆกับอ่าต้นอะไรคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูยกตัวอย่าง อ่าผักตบชวาใช่ไหมมันจะขึ้นบริเวณผิวน้ำเหมือนกันมันจะอยู่ได้ในน้ำเหมือนกันนะคะลำต้นของมันก็จะคล้ายๆกันเลยก็คืออ่ามันจะมีโพรงอากาศอยู่มากเหมือนกันเพื่อให้ลำตัวเบาแล้วก็ลอยน้ำได้เนาะลักษณะเดียวกันกับผักตบชวาเลยอ่ะนี่นะคะดอกบัวดอกบัวนะคะมันก็จะมีหลายสีเนาะไม่จำเป็นว่าเออดอกบัวจะเป็นสีชมพูอย่างเดียวเนาะดอกบัวสีขาวอย่างเงี้ยอ่าที่เขาเอาไหว้พระกันใช่ไหมคะมันก็มีใช่ไหมอ่ะ อ่ะนักเรียนเคยเห็น ใบบัวที่ใหญ่แบบนี้ไหมคะเห็นไหมคะคนสามารถขึ้นไปยืนได้เลยใช่ไหมคะ อ่า เนี่ยค่ะเป็นเอ่อใบบัวที่ใหญ่มากๆนะ อ่ะต่อไปนะคะก็คือจะเป็นโครงสร้างของพืชที่เหมาะ ต่อบริเวณต่อการดำรงชีวิตแหล่งที่อยู่อาศัยเดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังทีละอย่างเนาะก็คือผักตบชวานะคะก็จะขึ้นอยู่ในน้ำเนาะอ่าลักษณะที่อยู่อาศัยของมันต้นกระบองเพชรก็จะอยู่ตามทะเลทรายนะ อ่าต้นโกงกางก็จะขึ้นตามป่าชายเลนใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบัวบัวก็จะขึ้นได้ในสภาพดินเหนียวนะคะแล้วก็มีน้ำท่วมขังอยู่เนาะอืม ต่อไปนะคะจะเป็นใบงานที่ สองจุดสาม ใบงานที่ สองจุดสาม ของเรานะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างของสัตว์ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ต่อการดำรงแหล่งที่อยู่อาศัยของมันเนาะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นตั๊กแตนอ่ะใครเคยเห็นตั๊กแตนบ้างทุกๆคนเคยเคยเห็นกันอยู่แล้วแหละตั๊กแตนเนาะตั๊กแตนใบไม้นะคะ ตัวของมันจะพบบริเวณอ่าบริเวณต้นไม้เนาะเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนี่ตั๊กแตนใบไม้เนาะมันก็จะอยู่ตามบริเวณต้นไม้ใบไม้อะไรอย่างนั้นแหละอ่ะ เนี่ยค่ะ อ่ะลักษณะของตั๊กแตนนะคะก็จะมีตัวสีเขียวหรือมีรูปร่างเหมือนกับใบไม้เนาะก็เกาะอยู่ตามต้นไม้ใบไม้อะไรอย่างนี้นะคะนักเรียน อ่าต่อไปหมีขั้วโลกนะคะหมีขั้วโลก รูปร่างหน้าตามันจะน่ารักน่ารักเนาะเด็กๆชอบกันเนาะคะอ่าแหล่งที่พบนะคะก็จะอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือใช่ไหมคะนักเรียนอ่า มีหมีขั้วโลกอ่า ลักษณะของหมีขั้วโลกนะคะก็จะมีขนที่หนาฟูมีอุ้งเท้าหนาเนาะเพื่ออะไรเพื่อที่จะอ่าเวลามันเดินอยู่บนธารน้ำแข็งใช่ไหมคะธารน้ำแข็งก็จะมีอุณหภูมิที่ติดลบใช่ไหมเพราะว่าเป็นน้ำแข็งที่หนาใช่ไหมคะลักษณะอุณหภูมิของมันก็ค่อนข้างหนาวจัดมากๆเลยทำให้อุ้งเท้าของหมีเนี่ยนะคะมีเอ่อมีความหนาเพื่อที่จะทำให้สามารถเดินได้เนาะในในในธารน้ำแข็งนะคะ อ่าแล้วก็ตัวของมันนะคะจะมีไขมันสะสมอยู่ใต้ชั้นผิวหนังมากนะทำให้ทนทานต่อสภาพอากาศหนาวเย็นนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ ลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างนี้ตัวสีขาวๆเนาะ อ่ะตัวต่อไป อ่าต่อมานะคะนักเรียนก็คืออูฐใช่ไหมคะอูฐอูฐนี่ก็คือจะเป็นสัตว์ที่ว่าอยู่ที่ไหนคะ อ่าสัตว์ชนิดนี้จะอยู่ที่บริเวณ ทะเลทรายเหมือนกันเลยเหมือนกับพืชชนิดหนึ่งที่คุณครูเคยยกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้ก็คืออะไรคะต้นกระบองต้นกระบองเพชรนั่นเองอ่าทีนี้ลักษณะของอูฐเนาะเห็นไหมคะอูฐมันจะอยู่ตามทะเลทรายนักเรียนจะเห็นว่ามันไม่ค่อยมีพืชชนิดไหนที่สามารถปลูกขึ้นได้ในทะเลทรายเลยเนาะเพราะมันมีเพราะมันมีอากาศที่ร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะอ่าทีนี้ขนตาของอูฐนี่ทำไมคะขนตาของอูฐเนี่ยจะยาวมากเพื่อที่จะเป็นที่กำบังไม่ให้ทรายเนี่ย เข้าตามันนะ เนื่องจากอะไรคะเนื่องจากเออเนี่ยไม่มีที่กำบังเลยใช่ไหมคะเวลาลมพัดมาทีก็คือจะถูกที่ตัวของมันเนี่ยเต็มๆเลยใช่ไหมเพราะว่าเหมือนกับถ้าเป็นทะเลทรายตามชายหาดบ้านเราใช่ไหมมันก็จะมีต้นไม้ใช่ไหมคะเป็นที่กำบังได้ใช่ไหมซึ่งทรายของทะเลทรายเนี่ยก็จะละเอียดเหมือนกันกับ ชายหาดทะเลเหมือนของเรานี่ใช่ไหมคะอ่าทีนี้ก็เวลาลมพัดมาทีนึงมันก็เข้าตาอูฐใช่ไหมลักษณะของขนตาอูฐก็เลยยาวขึ้นเนาะยาวยาวกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะอ่ามีขายาวสูงมีกีบเท้าแบนไว้ไว้เดินบนทรายเนาะแล้วก็มีขนเกรียนทำให้ระบายความร้อนได้ดีใช่ไหมคะอ่า อ่าเดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังนะคะโครงสร้างของสัตว์ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยเห็นไหมคะนักเรียนก็จะสังเกตได้ว่า เอ่อ ตั๊กแตนเนาะตั๊กแตนอาศัยอยู่บนต้นไม้ใบไม้ใช่ไหมคะมีลำตัวสีเขียวมีรูปร่างเหมือนกับใบไม้ที่เกาะอยู่เลยอ่าแล้วก็หมีขั้วโลกใช่ไหมก็จะอาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือขนของมันก็จะฟูเพื่อป้องเพื่อทำให้ร่างกายของมันเนี่ยอบอุ่นใช่ไหมคะ อ่ะอูฐก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่บริเวณชายบริเวณทะเลทรายใช่ไหมมีขนตายาวทำให้ทรายเนี่ยเข้าตาได้ยากเนาะอ่า แล้วก็อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มเติมมาเนาะก็คือเป็นปลาปลาเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำอยู่แล้วอ่ะทั้งน้ำน้ำจืดน้ำเค็มอ่ะนักเรียนจะเห็นว่าโครงสร้างของสัตว์แต่ละชนิดเนาะมันก็จะปรับ ปรับรูปร่างหรือปรับลักษณะของมันเนาะคะให้เหมาะกับแหล่งที่อยู่อาศัยของมันเนาะชนิดนั้นๆใช่ไหมเห็นไหมถ้าเป็นหมีขั้วโลกใช่ไหมมันก็จะมีขนหนาฟูใช่ไหมแต่ว่าถ้าอูฐอูฐจะไปอยู่ที่ขั้วโลกเหนือแล้วมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีโครงสร้างที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นๆเนาะอ่ะอันนี้สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็นักเรียนสามารถทักมาถามครูได้นะคะในใบงานก็มีเบอร์โทรคุณครูอยู่แล้วเนาะถ้าสงสัยอะไรนักเรียนก็สามารถโทรมาถามคุณครูได้เลยนะคะอ่าสำหรับใครที่ทำใบงานเสร็จแล้วนะคะฝากถ่ายรูปลงอัลบั้มของอ่าไลน์โรงเรียนด้วยนะคะไลน์ห้องของเรานะห้องเรียนออนไลน์นะคะ อ่าในระดับชั้นป ห้าทับหนึ่ง และป ห้าทับสอง เลยนะคะสามารถอัพรูปลงมาให้คุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ